สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้เฮียอยากจะขอแนะนำ Mario Soccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับ ในศึกฟุตบอลเจลีกวันของญี่ปุ่น นาโกย่าแกรมปัสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโทกุชิมะวอทิส คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นของวันนี้นั่นเอง นาโกย่าแกรมปัสนะครับ ตอนนี้รั้งอันดับ หก ของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ไป แปด ผลงานล่าสุดนะครับ คือการบุกไปเอาชนะคาชิมะแอตเลอร์ในฟุตบอลถ้วยเจลีกครับนะครับ สองประตูต่อศูนย์ และถือว่าเป็นการชนะคาชิมะแอตเลอร์แบบเย้าเยือนเลยนะครับ ในการเล่นฟุตบอลถ้วยเนี่ยสกอร์เดิมเลย สองศูนย์ ถือว่าโหดมากๆสำหรับนาโกย่าแกรมปัสในช่วงนี้ ส่วนทีมเยือนนะครับ อย่างโตกุชิมะวอทิสตอนนี้ร่วงลงมาอยู่อันดับ สิบเจ็ด แล้วนะครับ สุ่มเสี่ยงกับการจะตกชั้นเหลือเกิน ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ไปถึง สิบหก นัด ผลงานล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับน้องใหม่เหมือนกันนะครับ อย่างเอวิสปาฟุกุโอกะ สาม ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดในบ้านของโตกุชิมะวอทิสนะครับ แล้วก็เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาที่ผ่านมา เกมนี้นะครับเฮียต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ หรือจะเรียกว่าช่วงกรกฎาจนถึงต้นต้นเดือนสิงหา นาโกย่าแกรมปัสถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มหลุด ออกมาเยอะพอสมควร เพราะว่าอดีตเนี่ยนาโกย่าแกรมปัสเนี่ยเคยขึ้นไปยืนถึงระดับรองจ่าฝูงมาแล้วนะครับ ไล่บี้ พยายามไล่บี้นะครับ ถึงแม้จะห่างกันเยอะก็ตาม จ่าฝูงอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่ แต่สุดท้ายนะครับก็เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ ในสโมสรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้คือฟอร์มหลุดลุ่ยมากๆ หลุดแบบ น่าจะเกือบๆสองเดือนได้นะนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยนาโกย่าแกรมปัสกลับมาแล้วนะครับ สี่เกมหลังสุดคว้าชัยชนะได้ถึง สาม นัด แล้วก็เป็นการเสมอ หนึ่ง นัดนะครับ เกมนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวนะครับ มันไม่ยากอะไรเลยนะ นาโกย่าแกรมปัสในเวลานี้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าตามได้ตลอดนะครับ และมองว่าเป็นทีมที่น่าลงทุนทีมหนึ่งในช่วงนี้เลย ดังนั้นนะครับ คู่นี้เฮียมองว่านาโกย่าแกรมปัสจะชนะโตกุชิมะวอทิสได้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง เม็ดนะครับ มองถึง สอง ซะด้วยซ้ำเล่นในบ้านนะครับ คู่ต่อมานะครับเรากลับมาที่บอลไทยลีกกันบ้างดีกว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา หกโมงเย็นของวันนี้นะครับ บี จี ปทุมอดีตแชมป์ไทยลีกนะครับ ตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับ สิบ นะ ลงเล่น หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดนะครับ เกมเปิดฤดูกาลของ บี จี ปทุมถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไปเสมอกับชลบุรีมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และที่สำคัญนะครับ โดนใบแดงไปด้วย หนึ่ง คนนะครับ ก็คือยอดรักณเมืองรักนะครับ ผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะ ผมอ่านจากภาษาอังกฤษนะ ผมบอกตรงนะครับ ก็ถือว่า เสียหายนะครับ เสียหายพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไงเนี่ยสิ่งที่เฮียเนี่ยกังวลมากกว่าในส่วนของใบแดง เดี๋ยวเฮียจะพูดให้ฟังนะครับ ไปดูกันในส่วนของอันดับกันก่อนดีกว่านะครับ ผลงานล่าสุดของทางราชบุรีนะครับ ก็คือการบุกไปเอาชนะน้องใหม่อย่างขอนแก่นยูไนเต็ด สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ตอนนี้ราชบุรีขึ้นไปยืนอยู่รองจ่าฝูงนะครับ แต่เกมมันเพิ่งเริ่มก็ต้องบอกตามนี้ก่อนนะครับ ยังวัดอะไรไม่ได้ เกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเจอกันของ สองทีมนะครับที่มีชื่อมีเสียงมีกองเชียร์อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะในระดับหนึ่งนะครับ บี จี ปทุมกับราชบุรีมิตรผลเนี่ยเคยเจอกันในเกมล่าสุดในเดือนมีนานะครับ วันที่ ยี่สิบ มีนาในบ้านของ บี จี ปทุม แล้วก็เป็น บี จี ปทุมที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ แน่นอนนะครับ ถ้าดูจากสถิติเป็นหลักเลยนะ สามเกมหลังสุดนะครับในไทยลีก บี จี ปทุมชนะได้ทั้งหมดเลย แต่นะครับเฮียต้องมีคำว่าแต่อยู่แล้ว อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ บี จี ปทุมเนี่ยมีการเปลี่ยนโค้ชนะครับ จากดุสิตเฉลิมแสงเนี่ยมาใช้เป็น วิทเมอร์นะครับ อาเรลิโอ วิทเมอร์ ฟอร์มของวิทเมอร์นะครับ คุมทีมไปแล้ว หก นัด ชนะ สี่ แพ้ สอง โอ้โห บอกได้คำเดียวว่ามันค่อนข้างจะห่างชั้นกับดุสิตเฉลิมแสงมากๆเลยนะครับ ดุสิตเฉลิมแสงเนี่ย คุม บี จี จนเกือบจะได้แชมป์ไทยลีกแบบไร้พ่ายนะ ไร้พ่ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บอกตรงๆนะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ออเรลิโอเนี่ย อื้อหือ ถ้าคุมมาแบบนี้นะครับ สถิติถือว่าค่อนข้างย่ำแย่ และเฮียมองว่าเกมนี้เนี่ยดีไม่ดีนะครับ ท่านรองอย่างราชบุรีมิตรผลเนี่ยอาจจะมาวินก็เป็นได้นะ เพราะว่าทาง บี จี ปทุมนะครับ เมื่อกี้เนี่ยช่วง ที่เฮียวิเคราะห์ไปเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆทีมต้องมีเกม เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ แล้วก็ บี จี ปทุมมีเกม เอ เอฟ ซี Champions League รออยู่ คิดว่าเฮียเดาใจวิทเมอร์เลยนะครับว่า บี จี ปทุมจะเซฟผู้เล่นชุดหลักเพื่อไปหวดกับชลบุกฮุนไดมอเตอร์มากกว่า เพราะว่าระยะห่างเนี่ยมันประมาณ ห้า วันนะครับ น่าจะต้องใช้ความฟิตมากพอสมควร แล้วการเข้ารอบลึกๆใน เอ เอฟ ซี Champions League มันเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ ส่วนแต้มไทยลีกเนี่ยสามารถกลับมาเก็บในตอนหลังได้นั่นเอง ดังนั้นนะครับ เฮียจึงมองว่าเกมนี้ราชบุรีมิตรผลน่าเชียร์กว่านั่นเองนะครับ สูงคู่แรกในวันนี้นะครับ เราเลือกไปที่คู่ของ เดอะ กราฟส์ ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โวเลนดัม คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ เดอะ กราฟส์ ครับ เจ้าบ้านตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับสามนะครับ ลงเล่นทั้งหมด สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ผลงานล่าสุดคือการบุกไปเอาชนะ เอ็มเมน มา สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนโวเลนดัมนะครับ ตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับ สิบสาม ของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด สี่ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านถล่มมาทริส ห้า ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของโวเลนดัมนะครับ แล้วก็เป็นเดอะกราฟส์ครับนะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง และสถิติในการเจอกัน สาม เกมหลังสุดนะครับ ยิงถึง สาม ลูกทั้ง สาม เกม ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับของทั้งคู่เลยนะครับในการเจอกันสามารถผลิตประตูให้พวกเราเนี่ยได้ลุ้นสูงกันเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ และถ้าดูย้อนไปถึง หก เกมนะครับ หก เกมหลังสุดเนี่ยยิงทะลุ สาม ลูกกันทั้ง หก เกม โอ้โห แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ สี่ เกมหลังสุด เดอะกราฟส์ครับ เจอกับโวเลนดัมเสียประตูทุกนัด ส่วนโวเลนดัมเนี่ยเจอกับเดอะกราฟส์ครับ หก เกมล่าสุดเสียประตูทุกเกมนะครับ โอ้โห สถิติแบบนี้นะครับ ไม่ให้กดสูงเนี่ยจะอยู่ไหวเหรอครับ แน่นอนนะครับ คู่นี้เนี่ยกดสูงได้แน่นอน แล้วราคาล่ะ เอ่อ ราคาเนี่ยเราเลือกไปที่ราคา สองจุดเจ็ดห้า เฮียมองว่าราคานี้ safe safe และก็มองว่าน่าจะผ่านได้ง่ายๆด้วยนะครับ สูงต่ำคู่ที่สองในวันนี้นะครับ เรายังอยู่กันในศึกฟุตบอลฮอลแลนด์ลีกสองนะครับ เอ็กเซลซิเออร์ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอเดรส คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ เอ็กเซลซิเออร์ ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะ ลงเล่นทั้งหมด ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ย โอ้โห บุกไปถล่มเดนบอส ห้าศูนย์ ดุจริงๆนะครับ ส่วนดอเดรสเนี่ย ตอนนี้รั้งอันดับ สิบหก ของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด ห้า นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง ผลงานล่าสุดนะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับ วี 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 เวลโล หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของ เอ็กเซลซิเออร์ แล้วก็เป็น เอ็กเซลซิเออร์ ที่เปิดบ้านถล่มไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ สถิติในการเจอกันของคู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิงกันไม่ค่อยเยอะนะ อย่างไม่น่าเชื่อ แต่เปิดราคาอย่างมีนัยยะนะครับ เปิดราคามาเนี่ยขั้นต่ำของการสูงเต็มเวลาคู่นี้เนี่ย สามลูกนะ สามลูกนี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของสถิติเนี่ย การเจอกัน สอง เกมหลังสุดเนี่ย โอเค ยิงแตะเลขสามจริงนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นไม่ค่อยแตะนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ทำให้การเก็บสถิติเนี่ย การยิงทะลุสามลูกเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับคู่แรกที่เราวิเคราะห์กันไปนะครับ แต่ที่แน่ๆคือดอเดรสเนี่ยมักจะเสียประตูเวลาเจอกับ เอ็กเซลซิเออร์ สี่ เกมติดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ ส่วน เอ็กเซลซิเออร์ เนี่ยไม่แพ้ดอเดรสมาแล้ว สี่ เกมติดเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยจากผลประกอบหลักๆเลยเนี่ย แต่คู่นี้เฮียบอกได้เลยว่าเฮียเล็งไปที่ราคาเลยนะ เฮียมองว่าราคาแปลกแบบนี้ ร้อยทั้งร้อยนะครับ ถ้ามาจับคู่นี้ยังไงก็ต้องกดรองนะครับ กดรองมองว่ายิงไม่ถึง แต่เฮียมองว่าอย่างแย่แค่ชนราคานะ คู่นี้น่าจะจบที่ สามศูนย์ นะครับ ลุ้นว่าดอเดรสเนี่ยจะสวนได้สักลูกหนึ่งไหม อาจจะสวนได้แล้วจบ สามหนึ่ง win กันไป เฮียมองว่าคู่นี้สกอร์สูง สาม ลูกน่าจะผ่านได้นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้ สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเต็งสองคู่ในวันนี้ให้เลือกไปที่คู่ของนาโกย่าแกรมปัสแล้วก็ราชบุรีมิตรผล ส่วนสูงต่ำในวันนี้นะครับเลือกไปที่คู่ของเดอะกราฟส์ครับด้วยสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า และ เอ็กเซลซิเออร์ ด้วยสกอร์สูง สาม ลูกนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ หากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้ กดที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ